เกิดเหตุนะครับ ก็คือเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาพาหนุ่มโปรแกรมเมอร์ที่อ้างว่าโดนทำร้ายร่างกายนะครับ
โอเคนะครับ ยังครับล่าสุดเมื่อวานนี้ยังใช้ได้อยู่แต่เมื่อเช้านี้ทราบว่าปิดแล้ว
จากเจ้าของเว็บพนัน
สอบถามแล้วเนี่ยบอกว่านายตำรวจท่านเนี้ยเป็นคนพาไปดูบ้านให้เช่าให้อยู่ให้ตั้ง
ซึ่งเจ้าของตัวใหญ่จริงๆเลยเนี่ยกลับกลายเป็นตำรวจครับ ยศพลตำรวจตรีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กด้วย
ตั้งคอมตั้งอะไรเซิร์ฟเวอร์เขาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะให้ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ย
โดยบิ๊กโจ๊กก็ได้บอกนะครับว่าไม่เลือกปฏิบัติ
ลงไปดูสถานที่ต่างๆด้วยสถานที่ซ้อมด้วยนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เว็บพนันดังกล่าวก็ปิดตัวไปแล้วเรียบร้อย
ครับ เอ่อถ้าเป็นไปตามที่น้องเขาพูดจริงท่านเป็นตำรวจจริงครับเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับ นะครับ เอ่อตำแหน่งท่านปัจจุบันนี้ เป็นผู้บังคับการแต่อยู่อยู่ถ้าไม่ใช่ครับขึ้นขึ้นในอีกหน่วยงานหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านบิ๊กโจ๊กพูดดีกว่านะครับ ครับเดี๋ยวอันนี้ข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวขอให้ท่านบิ๊กโจ๊กเป็นคนให้รายละเอียดดีกว่านะครับ
อยู่อยู่อยู่ในกองบัญชาการอะไรสักอย่าง
ใช่ครับอยู่ในกองบัญชาการ
อยู่ในที่สอง อยู่อยู่ในแถวนี้ไหม อยู่บริเวณนี้สโมสรนี่ไหม
ก็พี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ท่านบิ๊กโจ๊กตอบนะครับ
คนร้ายทั้งโจรทั้งคนดี แต่ว่าหรือเพื่อนนะทีนี้แต่ว่าในการทำหน้าที่เนี่ย มันเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้นะมันต้องใช้มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับนะต่อไปถ้าเราละเว้นเนี่ยแล้วเราจะเป็นดำเนินคดีใครได้เหมือนเรานะเออนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องอย่างเอกเขามาหาพี่เพราะเขาเข้าใจว่าทำงานร่วมหลายครั้งแล้วนะเออเขาเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเราเดินยังไงนะครับนะเออนะ นะครับนะเออเพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้เสียหายเราต้องคุ้มครองเขานะครับนะต้องดูแลเขาแล้วเมื่อเช้าก็โทรเรียนท่านผบตรไปแล้วนะครับนะเออนะก็เรื่องนี้เดี๋ยวน่าจะถ้าสองสามวันเนี่ยเดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏแล้ว